สาวถ้ำทุน 100 ไหลนอกเข้าฟรีครับผมวันนี้เราเล่นกันมากันที่ทุน 100 บาทนะแต่ผมกดไป 10 หมุนอัดไม่ทันครับผมไปเข้าฟรีมาจังหวะนี้มาดูกันว่าเราจะได้ตังค์กันสักเท่าไหร่นะวันนี้เราเล่นกับเว็บ Slotxo24hr นะครับผมสายทุนน้อยนะ ฝาก 99 รับ 300 ฝาก 199 รับ 500 โบนัสตึงๆแบบบอกเลยจังหวะนี้เกมจะตึงตามหรือเปล่าไปลุ้นกันนะโอ้โหมาจังหวะนี้มาเต็มหน้าครับผมมาขอ A ช่องแรกมา สวยๆครับ380 บาทมีต่ออีกไหมเอ่ย จบกันแค่นี้ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เอ่ยมาลุ้นกันสิ748 บาทครับผมเอาเรื่องนะเอาเรื่องจะจัดเลยนะ ไป ลุยกันต่อครับไป เหลืออีก7หมุนนะตอนนี้ได้มาคูณ12นะครับผมเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะตกมายังไงก็ได้ตังค์ดูดอกนี้ฮะ มาดิมาดิมาดิโอ้โห160ครับขอ10ช่อง3มาหน่อยเร็ว เอ้ย ไม่เป็นไรครับดอกนี้ super mega แตกอีกแล้วเอ้ย mega ว่ะ366 บาทเหลืออีก6หมุนนะกับคูณ18ตกตัวไหนมาก็ได้ตังค์นะจังหวะนี้คือมันตัวคูณมันเยอะแล้วเนี่ยเวลามันตกทีนึงเนี่ยยังไงก็ได้ตังค์นะสำหรับใครที่อยากเล่นตามลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม Slotxo24hr นะโปรโมชั่นดีๆเพียบนะครับผมไป ลุยกันต่อเหลืออีก2หมุนนะตอนนี้คูณ22เข้าไปแล้วครับผมติด combo ไหลกันไปยาวๆนะ โอ้โหได้มา60 บาท ผมว่ามันไม่น่าจ่ายนะเอ้ยเฮียมา240ครับผมโอ้โหมีติดคิงมาต่อยังหวะนี้ยังไงต่อขอ10ช่อง3ได้เปล่าโอ้โหลงมา super mega แล้วแหละดอกเนี้ย864 บาทนะผมทุน100นะได้มา 2,000 ได้ถอนนะสบายใจเฉิบปะเดี๋ยวเราไปถอนเงินกันครับผมดอกนี้มีรางวัล super mega ส่งท้ายหรือเปล่าโอ้ยรางวัลก้อนโตว่ะ224 บาทไปครับได้ถอน 2,300 ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่เกมหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย